เรามาพูดนะครับผมถึงงานที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างตึงโป๊ะตึงโป๊ะนะครับผม Axelathon นะครับผม Axela จะเรียกว่า Axela อะไรเรียกว่า Axelar Online Hackathon นะครับ 2023 สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมที่ท้าทายทักษะ Cross-chain verse นะครับผมที่ขับเคลื่อนโดย Axelar Network นะครับผมแล้วก็ Axelar Core นะครับผมมีเป้าหมายในการที่จะผลักดันนวัตกรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมภายใต้แนวคิดว่า Future of Blockchain Infinity Beyond โดยมีจุดมุ่งหมายนะเพื่อเปิดโลกกว้างของบล็อกเชนนะครับผมมีทั้ง Infrastructure นะครับผมพื้นฐานนะครับ Turing DeFi Payments NFT Gaming Metaverse DAO และ Governance นะครับผม Social Impact Web 3 Social แล้วกำลังมองหานักพัฒนาและนักสร้างสรรค์นะครับชั้นนำจากทั่วทั้งโลกนะครับผมสนใจเทคโนโลยีบล็อกเชนพัฒนานะครับผมแน่นอนในส่วนนี้นะครับผม Hackathon นี้มีส่วนอะไรบ้างที่น่าสนใจเวิร์กช็อปจะมีระยะเวลา 2 เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 กันยานะครับผมโดยมีการเตรียมตัวเตรียมการมากมายกับผู้เข้าร่วมรวมถึงแหล่งข้อมูลที่ดีบทความออนไลน์วิดีโอแนะนำนะครับผมวิดีโอเวิร์กช็อปออนไลน์ทั้งหมด 3 ครั้ง การให้คำปรึกษาสนับสนุนปรึกษานะครับผมแล้วก็แน่นอน ออกแบบรางวัลอีกมากมายนะครับผมรางวัลใหญ่นะครับผม MVP ที่ 1 4,000 ดอลนะครับผมที่ 2 2,000 ที่ 3 1,000 นะครับผมและที่ 4 500 นะครับผมที่ 5 500 เหมือนกันนะครับผมนอกจากนี้รางวัลเงินสดอีก 520,000 บาทแล้ว ทีมที่ชนะจะมีโอกาสเข้าร่วม Axela Grant นะครับผมโดยตรง ซึ่งเป็นโปรแกรมพิเศษที่มอบเงิน 60 ล้านเหรียญสำหรับผู้สร้าง ที่สามารถที่เป็นผู้นำนะครับผมเว็บ3 Reference ได้นะครับผมแน่นอนกิจกรรมแคมเปญรายละเอียดเกี่ยวกับการแจ้งให้ทราบนะครับ Demo Day บทสรุป Axelar นะครับผมจะมีขึ้นใน 3 กันยานะครับผมที่ District X นะครับผมแน่นอน SCB 10X สนับสนุน IA แล้วก็ Amazon Cloud สนับสนุนนะครับผมสนับสนุนโดย Dev4 นะครับผม หากคุณเป็นแฟนของ Global Blockchain Hackathon คุณต้องคุ้นเคยกับ Dev นะครับเป็นแพลตฟอร์ม Hackathon Web 3นะผมไม่เคย Hackathon เลยสักครั้งเดียวนะครับผม ไม่สิ เคยสิ แต่ไม่ผ่านนะ ไม่เป็นไรสปอนเซอร์รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับผมไปลองสมัครกันดูได้นะถามว่าคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านเรื่องพวกนี้เลยเนี่ย สมัครได้ไหมนะครับ ผมขอบอกเลยนะครับผมว่าสมัครได้นะครับผมเชื่อทุกคนทำได้นะครับผมแล้วก็มีความสามารถเพียงพอที่จะทำแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจาะลึกกันในอนาคตนะครับผมสวัสดีครับ